สวัสดีครับน้องน้ำสวัสดียังสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนพุทรานะครับ ของคุณน้าดวงนะครับ ซึ่งเป็นสวนพุทราที่ใหญ่ที่สุด ในอำเภอซำสูงนะครับ เพราะ แถบๆนี้มีสวนเดียวนะ <laughs> นะครับ นี่คือสวนพุทราวันนี้ก็พาหลานสาวนะครับ มา กินพุทรานะครับ หรือภาษาอีสานเรียกว่าบักทันนะครับ ตอนนี้ก็พาเพิ่นมากินบักทันเนาะ กินข้าต้นครับเพิ่นแซ่บหลาย อ่าส่วนนี้นะครับปลอดสารแน่นอน เพราะบางลูกก็มีหนอน <laughs> นะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ ตอนนี้มาทำอะไรคะ มาทำอะไร
มันเดินลุยป่า
เดินไปป่ามาเก็บหมากอะไร หมากทัน
หาข้าวกับ
เอ้า อันนี้ต้นมันเบอรี่นี่โอ้ยต้นอะไรนะไอ้แบล็คเบอรี่ โอ้โห มีแบล็คเบอรี่นะมะ โอ้สมกับลูกสาวเรียนคณะเกษตรมขนะเนี่ย บ้านหลังนี้เนี่ย อืม
มีอะไรบ้างอ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
บ้านไม่ได้
บักละมุด
บ้านนี้ หนูกลัว
พี่จูลี่มันพี่จูลี่
เดจูลี่
ถ้าฝาด
แบ็ค
ถ้าฝาดก็บอกแม่เธอนะแม่เธอเก็บมาเขียวๆโอ้ยมีเด็กมีสาวๆมาด้วย
สวัสดีหรือยังสวัสดีใครยัง
ดีค่ะคนสวย
ร้านเช้า
ไม่อยากกินแบบฟันอ่ะ
ชิมสิ
ชิมสิ
หนูเคยกินหรือไม่
มันจะไม่เปรี้ยวเดี๋ยวกินไอ้นั่นแล้วมากินไอ้เนี่ย
ลองชิมลูกหนึ่งเดียว
มาให้ชิมลูกนึง ยายเอาเก็บ
ใส่ชิมสิ
ยายยายเธอเก็บแต่ไอ้เขียวๆ
อร่อยไหม มันเป็นแมง <laughs> มันปลอดสารหนู
ก็มันปลอดสารไง มันปลอดสาร
เลือกกินอันใหม่อันใหม่อันใหม่มากินดิ
เดี๋ยวหาใหม่ให้เดี๋ยวยายหาใหม่ให้ อ่ะลูกนี้
จะเอาลูกนี้
โอ้ยเขียวๆมันก็เปรี้ยวเลยสิ
อืม มันเปรี้ยวๆสิ
มันเปรี้ยวมากเลยนะ
เอ๊ะกัดสิ กัด อร่อยไหม
อืม
หวานไหม
แถววัดนี่ยัง
แกะ
มามา
ไม่หมดเห็นไหม
เด็ก
เดี๋ยวพ่อจะพาไปกิน ถึงสวนเลย
ขอนแก่นพูนเป่าไปทางไหนส้นน่ะจังมี
เฮ้ยไปโซนทางนู้นไปโซนทางนู้น โอ้อะไรนี่กินไอติมทั้งสองไม้ เกินไปแล้วนะเราเนี่ย
พุทธมณฑลนี่แม่
มามา ไปฝั่งนู้น
อร่อย ด้วย จะเอาทิ้งให้มันจะกินเด็ก
อะไร
นั่น
นี่พ่อจะพาไปกินในสวนสดๆจากสวนเลย
อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไร
สีดาไงเอ้ยอะไรนะบักทันบักทัน
นี่
ยังไง
อัพโดด เร็วๆเด็ด
เดี๋ยวเลยเหรอ เก็บไว้
มันมาหมดจริงๆไม่เลย
ปลอดสารนะ
กูสามเลย
อืมพุทราที่นี่ปลอดสาร ดูซิมีอีกไหม
อืม อืม
โอ้ยยังไม่สุกลูกระวังหนามด้วยนะก็ไปเดิน
มันมีน้ำอ่ะ
ใช่ โอ้ยนี่เป็นพวงเลย อะไรอะไรหนามเกี่ยวเหรอ
บ้านกินดู
หนูชิมให้พ่อดูสิ
อืม
มาเราไปทางไหนเนี่ย หนูรอดตรงนั้นไปได้ไหม รอดไปสิ ไปไปละ
นี่
กินเลยเหรอ เอ้าโหปลอดสารแน่นอนมีหนอนไหม โอ้โหหวานไหม อร่อยไหม ไปเดินไปตรงนู้น ไปดูฝั่งนู้นครับ โหกินคาต้นเลย
เปียก
เปรี้ยวเหรอ ถ้าใครสนใจอยากมาเที่ยวให้มาที่ไหน มาที่นี่ สวนใครสวนน้าดวงสวนยาดวง โอ้ยเปรี้ยว ไหนไหนโอ้ยยังไงข้างหน้าหนูน่ะเห็นไหมข้างบนน่ะ ถึงไหม จับปึ๊บ
นี่ อืม ไป
เดินนะเดินมาเร็ว เดินมาฝั่งนี้จะเดี๋ยวมันหลงนะเข้าไปลึกอ่ะ นี่เห็นไหมลูกเบลเลอร์เลย จะได้ไหม ชิมในต้นเลยเหรอลูก กัด หวานไหม
ไป
โอ้โหกินจากต้นเลยนะฮะ นี่
นี่เด็ด เด็ด
เออ
แม่ดวง
โอ้ยดีแล้ว
เยอะไหม เยอะไหม ขอบ
ประมาณจากโลน่ะ
ขอบคุณย่าดวงหรือยัง ขอบคุณย่าดวงหรือยัง
เอาเงินมาให้ทานย่างเก็บให้เมื่อยเมื่อแตกเมื่อแตกนี่หนึ่งยิ้มหารมั้ง
ขอบคุณค่ะ
เอา
คือพวกขายสามสิบ
บอกให้ผู้ไปเอาไม่
อืม เดี๋ยวเถอะ
ไม่บ่อยกับให้เพิ่นยิ้มหาแต่ว่าค่ารถแค่ละห้าบาทแค่นั้น
อืม